โอเคนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะไปตีคิดูดเลือดให้ดูนะครับว่ามันดีไหมนะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะใช้เงินแดงเยอะนะครับ เพราะว่ามันดีนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเลยนะครับ สถานที่ก็คือกด จี พี เอส ขึ้นมาครับอันดับแรกเลย แล้วก็ไปที่สถานที่ต่างๆครับเลื่อนหาเนี่ยครับ มันจะมีคำว่าจุดเพิ่มศักยภาพอาวุธผิดกฎหมายนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม โอเค เมื่อเราเปิด จี พี เอส ขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะมาตรงรูปธงเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับโอเคครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรามาตรงนี้ครับ คุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับ มันจะชื่อว่า เอ็น พี ซี ช่างแบ็คนะครับผม ก็กด N แล้ว เนี่ยมันจะมีสองอันนะ ผมจะเอาอันบนสุดนะครับ ก็คือสุ่มศักยภาพดูดเลือดทั่วไปนะครับ เริ่มเลย มันก็จะใช้เงินแดง หนึ่งหมื่น ในการตีหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เราก็กดไปเลย ลุ้นกัน ขอดีๆนะช่าง โอ้โหโอ้ย ดีมั้ง ไม่รู้อะ ดีหรอก